ขอไฟสีขาวไม่ได้หรอ
ปิดไฟได้ไหม
ขอไฟสีขาวได้ไหม
มามาถึงก็จะมานั่งเลยนะฮะ
พี่นิว
ปิดไฟได้ไหมอ่ะ
ใกล้ไปไหม
ขอไฟขาวไฟขาว
ไฟขาวอ่ะ
เอาเอาดาวดาวไฟลงนิดนึงฮะ
ไฟสีขาวได้ไหมอ่ะ
ไฟขาวได้ไหม
เป็นเออเป็นเป็นขาวได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
อ่า
แสบตาไหมลูก
มันมีอันขาวกัน
<laughs> มีไฟ
แต่นั่งดีกว่า นั่งไหม นั่งดีกว่าใกล้ๆกัน
ชิลมาก
นั่งบันได
นี่ ขาห้อย
ห้อยขาเลยนะครับ เกรงใจให้เกรงใจ โอ้ย ว่าไปนะ ขอบคุณนะฮะวันนี้ ร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับผม โอ้โห
นะครับผมก็ใครมีของมาก็ฝากไว้กับแอดมินไว้ได้เลยนะครับเนาะ
ของฝากละออม
นี่ยังนี่ยัง
ฝากใจแล้วกันนะ
นี่ยังเหมือน ไม่ค่อยตื่นกันดีนะฮะเนี่ย มีผิดผิดผิดเวลานิดหน่อย ปกติแล้วอ่ะเอ่อเราจะตื่นกันที่นู่นตื่นทำงานกันประมาณหกหกโมงเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งหกเจ็ดโมงเช้าอ่ะเวลาที่เนี่ยมันก็จะประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยง
บ่ายๆว่า
แล้ว เราก็จะมีความรู้สึกว่าทุกวันที่เราต้องตื่นเนี่ยมันก็จะเป็นเวลานี้อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วมันก็ยังงงๆกับเวลาอยู่
เนาะ
งงๆนิดหน่อย
ดีครับ ของฝากใช่ไหมของฝากนะ แน่นอน
เอ้ย
มีครับตอนนั้นน่ะไปไปเหมือนแบบตั้งใจว่าจะไปหาของฝากใช่ไหมครับผมก็ก็ไปเดินเลือกแล้วก็กะจะมาจับฉลากกัน จับฉลากกันว่า
ครับผม
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวจะฝากฝาก
ฝากกับ
ฝากแอดมินแล้วกันนะครับผมฝากแอดมินบ้านโอ้
เอ่อเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับจากจากที่นู่นนะครับผม
my love แล้วกันนะครับผม ครับผม
ครับถือว่า นะ ด้วย บอกไม่ถูก
เดี๋ยวให้หาวิธีกันนะครับว่าว่าจะแจกยังไงเนาะ
<laughs> ครับ
มีประมาณสิบกว่าชิ้นครับผมก็เดี๋ยวฝากแอดมินบ้าน
ยี่ยี่สิบยี่สิบชิ้น
สิบกว่าประมาณนี้แหละ
สิบกว่าสิบกว่า
สิบกว่าชิ้นยี่สิบชิ้นประมาณนี้ฮะ
ค่อย
เลือกเองกับมือเลยไม่เลือกเองกับมือเลย
ๆอ๋อแล้ว หัวใจหัวใจ หรือว่าพี่นิวจะจ่าย
ครับผม ถ่ายรูปกันก่อนไหม
อ๋อ
อ่ะไปถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับผมไปยืนถ่ายรูปก่อน
โอเค
<laughs> แต่ยังมีอาการ ง่วงๆอึนๆอยู่หน่อยๆนะฮะ เข้าใจอ๋อโอเค เวลาอาจจะมีการปรับหน่อย กลางคืนก็ นอนพลิกไปพลิกมาไม่ค่อยจะหลับ กว่าจะหลับก็ตีตีอะไรตีสองตีสามบ้านเราละ
ช้าๆทีละท่าพ่อคุณ
อ่าเอาไปทีละฝั่งไปทีละฝั่ง
หน้ายิ้มสิโอ้ ตื่นยังตื่นยัง
เดี๋ยวอีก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 คิวหนึ่ง เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะจะได้ ขอกองละครได้หรือเปล่าถ้าได้ก็เดี๋ยวได้ไปต่างจังหวัด นะเดี๋ยวรอ confirm ก่อนละกันนะครับ ไปเคลียร์คิวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจองเกอร์นะฮะ เราเราเคลียร์ขอกองละครให้ได้ก่อน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคุยด้วย
โอ้ไม่ต้องคุย ไม่คุย
แซวหน่อยไม่ได้เลย แซวได้แซวได้ครับคิดถึงคิดถึง
อ่าได้กันครบหรือยังฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลาง
อะไรโยกนะฮะ
ยิ้มหล่อยิ้มหล่อ หล่อยังไง ทำไมคิมไม่หันเลยอ่ะ
มุกนี้นี่ เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้นะผม
สรุปหันไหมคิมอ่ะ
หันเฉพาะตอนเรียกหันเฉพาะตอนเรียกไม่หันก็หัน เออตอนไม่เรียกก็หันเออ
หมดครับไม่กินหมด
ก็กินด้วยกันนั่นแหละ
ผมกินไปนิดเดียวเอง โอเคโอเคโอเคแชร์แชร์ กินไส้กรอกแทนนะผม ไส้กรอกเวียนนาอร่อยนะ อร่อยครับอร่อย อร่อยอร่อยเหมือนกันนะ อิงฟ้านะวันนี้มีอิงฟ้าอิงฟ้าค่ะ
มีฟังมาถ่ายรูปกับพี่โอมไหมคะ
หาพี่ผาเมืองไหม
ถ่ายรูปกับพี่โอมแล้ว
หาพี่ผาเมืองแล้ว
ถ่ายรูปกับพี่โอมแล้ว ถ่ายไหมคะ
ไป
อ่ะสัมภาษณ์ก่อน
พี่
คิดถึงพี่โอมไหม มีอะไรอยากจะบอกพี่โอมไหมอ่ะ บอกพี่นิวไปแล้วหนูบอกพี่โอมว่ายังมีอะไรจะบอกพี่โอมอ่ะ อ่ะเร็วมีอะไรจะบอกพี่โอมแล้ว
คิดถึงคิดถึงคิดถึงพี่โอมพี่ผาเมืองก็คิดถึงน้องอิงฟ้าเหมือนกัน ไม่ได้เจอกัน
กระดาษเป็นอะไรอะคะในกระดาษเป็นอะไรอะคะ
ไม่บอก
<laughs> อ่ะ
เปิดพี่ผาเมืองเปิดโชว์ได้ไหม ยังนะยังโอเคโอเคโอเค
อ่ะอ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปคู่กันหน่อยอ่ะแล้วถ่ายรูปคู่กันหน่อยแล้ว
ตัวโตขึ้น
เกาะเกาะคอพี่อมหน่อยแล้วเกาะคอพี่อมหน่อยแล้วเออ อืมอืม อืม
ครับลูกสาวลูกสาว